สวัสดีครับ มากี้
วันนี้มาทำอะไรคะ
เราจะมาเล่นของเล่น
เล่นของเล่นเหรอ เทแล้วนะ
เปิดฝากล่อง
โอ้โห เต็มเลย
แม่จะสร้างอะไรต่อ
สร้างอะไรดีนะ คิดก่อน
ติ๊กตอกติ๊กตอกแม่ไม่สร้างโรงเรียนที่แม่ไม่สร้างโรงแรมที่มาส่ง
เสร็จหรือยัง
อี โอ้ย
หนูทำให้น้องหน่อยสิลูก เพราะว่าน้องยังไม่เก่งอ่ะ
ที่ไว้ว่ามันปัญหาต้องทำศึกษาเข้าใจ ที่เรา แม่เรา
รักสิ รักแม่ด้วยนะ รักน้องด้วยนะ อ่ะทำต่ออีกสูงๆ โอ้ก็จะหมดแล้วเร็วๆ
อีจะไปแย่
กี้ยังไม่ต้องทำกี้ เอาให้มากกี้ทำก่อน พี่แม็กทำก่อนก็ได้ครับ
ว้าว
โอ้โห เก่งมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องระวัง โอ้โห เก่งมาก เอาต่อข้างบนเลย โอ้โหโอ้ย
แม่
ครับ
มันที่พังแล้วว่ะ
ไม่เป็นไรลูกให้น้องเถอะ เอาเมื่อกี้ต้องรอก่อนนะ รอให้พี่แม็กทำเสร็จก่อน ครับ ต้องรอพี่แม็กทำเสร็จก่อนนะ เอามาแล้ว เก่งมาก เอาต่อไปเมื่อกี้ทำ พี่แม็กใจเย็นๆสิลูกเราให้น้องทำเสร็จก่อน
อีกแล้ว
เอา มาแล้วมาแล้วไหนลูก โอ้โห โอ้โห โอ้พี่แม็กเก่งมาก โอ้โห
แม่มันสุดยอดนะครับแม่จะมาตรงนี้
ครับ
มานี่นี่ไง
ครับเมื่อกี้ทำเลย
โอ้ยไม่กล้า ไก่โดนหมดแล้ว
โอ้โหเมื่อกี้เก่งมาก
แต่จะตรงไหน
หัวนะ
อุ้ยจะเอาตรงไหนอีกอ่ะเมื่อกี้เลือกเยอะมากเลย
พี่แม็ก
ไม่ไหน แม่จะบอกแม่มา
ต่อไป
บาย
โอ้โหทำไมเมื่อกี้เก่งกับเมื่อกี้เก่งจังเลยโอ้โหตอนนี้เหลือข้างล่างอันเดียวแล้วนะโอ๊ยโอ๊ยจะหล่นแล้วจะหล่นแล้วจะหล่นแล้ว ว้าว
ยาว
ไม่เป็นไรเราทำใหม่ได้ลูกไม่เป็นไรครับ อ้าว bye bye แล้ว bye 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 สวัสดีครับเสร็จแล้วครับหนึ่งเกม bye bye สิครับพี่แม็ก เนี่ยกิ้วกิ้ว